สบายดีพี่น้องเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้น้องต้อยสิมาเฮ็ดแกงสารใส่กระดูกงัวเนาะ กระดูกขางัวเด้อพี่น้อง เพราะว่ามันมีซี้นติดเนาะ เฮาก็สิแกงใส่สารเนาะ สารเฮาก็ปอกเป็นเรียบร้อยแล้ว อันนี้สารเด้อพี่น้อง เฮาปอกแล้วนะว่า ตอนเขาซื้อมามันก็ซ่อมแล้วนะเนาะ ซ่อมมันยังมีกาบแก่ เฮาก็ซ่อมอีกเนาะ นี่ยอดอันผักขอนแคนเด้อ มันสิออกหวานๆ ยอดมันพี่น้อง ข้าวเบือใส่หมากเผ็ดเนาะ เฮาก็สิตำใส่ ใส่บ่หลายเนาะ ข้าวเบือเฮาก็ตำแล้วเด้อพี่น้อง เฮาก็สิใส่หม้อเนาะ หม้อเฮาก็ฟดเลยเด้อพี่น้อง ต้มมันจักหน่อยให้มันอ่อนเนาะ กระดูกมันเนาะ หม้อก็ฟดเลยเด้อพี่น้อง น้องต้อยก็ใส่ข้าวเบือเนาะ โอ้ เหี่ยนำ ใส่ปลาแดกจักหน่อยหนึ่งเนาะพี่น้อง แกง หม้อเฮาก็ฟดเลยพี่น้อง เฮาก็ใส่สารเนาะ ให้สารมาสุกแล้วเฮาก็ใส่สารแล้วเฮาก็ใส่ปลาแดกเนาะ เฮาก็ใส่ปลาแดกเลยพี่น้อง ใส่จักหน่อยหนึ่งเนาะ บ่ใส่หลาย ดังฟืน ควัน เป่า เฮาก็ใส่แป้งนัวนะพี่น้อง ถ้าสารมันสุกแล้วเฮาก็ปรุง ใส่แป้งนัว แต่แดกเฮาก็ใส่แล้ว จาง เฮาก็ใส่เกลือหน่อยหนึ่งเนาะ สุกแล้วพี่น้อง เฮาก็ใส่ผักอีตู่เนาะ ใส่ผักอีตู่แล้วเฮาก็สิปรุง ชิมแกงก่อน แซ่บๆ พี่น้อง สุกละ อันนี้ก็สุกแล้วเด้อพี่น้อง มากินนำกันเด้อ อันนี้ก็ลวกผักเนาะ ผักตำนิลแล้วก็ผักบ้วงเนาะ มากินนำกันเด้อ สบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อพี่น้อง มื้อนี้กินข้าวเช้าน้องต้อยเด้อ มา มา แซ่บๆ นำกันเด้อ อันนี้ก็เป็นแจ่วเนาะ แจ่วเผ็ด ผัก แกงซี้นใส่กระดูก ใส่สาร แซ่บเนาะ หวาน แม่เรากินอิ่มแล้วพี่น้อง แม่ก็มากินข้าวนำเด้อพี่น้อง สบายดี
สบายดี
สบายดีพี่น้องเลย
สบายดีพี่น้อง มากินข้าวนำแม่เฒ่าลี ข้าวงายได้นี่ได้
ข้าวเช้าหั้นเป็นข้าวงาย
ข้าวเช้าเป็นข้าวงายได้แบบนี้ มาเด้อ มากิน
ผักมันแคน มันแกงคือ
เนาะ คนแคน
หวาน ซี้นปนกระดูกเนาะ กินรสยากเลยกิน หลายๆ นี่แม่เพิ่นก็กินแน่แล้วน้อยหนึ่งนะแม่เนาะ
แต่ว่าผมมากินเป็นหมู่ เพื่อนกินข้าวคนเดียวแซ่บ เป็นหมู่ มากินแกง มันคงแค่ก็อยากกินเจียวปลา
แกงสาร แล้วกระดูกอันควาย กระดูกบนซี้นนะพี่น้อง
มันคงแค่
ผักบั่ว เด้อ FC ทุกคนเด้อแซ่บๆมากันเด้อมากินข้าวเช้า ข้าวเช้าเป็นข้าวเที่ยงเด้อกินข้าวกับแม่เฒ่าลีเด้อ เฒ่าลีกับน้องต้อย
ยังไหมคือ เอาเป็น10 โมงอะ10 โมง 11 โมงก็กินของเพลเลยดิ
นี่ก็พักตำลึงเนาะ สารนี่ก็แซ่บนั่นเป็นเนาะแกงไก่ก็แซ่บแล้วก็อันนี้ก็แซ่บ มันจะออกขมๆสารนี่ ขมๆนัวๆ สารกับน้องต้อยไปตลาดเมื่อวานนี่พี่น้อง
มันน้องไป
น้องต้อยซื้อ10,000 กีบพี่น้อง หลาย
จานนี้ได้ เขาจะซื้อ
ไปซื้ออยู่ตลาดยมราชพี่น้อง
ต้องเขาตลาดยมราช
ไอ้เมื่อวานนี่
วัน
แซ่บพี่น้อง ไม่ได้กินโดนแล้วนะพี่น้อง แกงสาร
ไปกินเลย ทำดำเยอะกับบ่มียามนี่นะผงมันตก ทำแรกมันก็บ่พง
จากนี้ก็เอาที่แล้วนะ
ก็คือตะปูตะผาพะนั่น
เขาก็จะเอามาตรงผู้อ่ะ ผู้
ผู้บ้านมันนี่แหละ ตามมันพอเนี่ยเก็บตามผู้ ใจติดผู้
บ้านเฮานี่ก็บ่สู้มี
มีแต่คนหลายแหละ มีก็มีดงใหญ่ก็มี
ขาดเขตบ้านนอกเนาะ
ดงของมันป่า
ว่าดังแง่เอฟซีเบอร์ยิงว่าก่อยครับ
ว่าเพิ่นไปที่บุญติดตาม ดงน้ำมันป่า พอได้ยินเดี๋ยวนี้เราบ่มีแล้วไปก้าวหน้ามาแล้ว
ตะกี้ละลายมัน
กินหลาย ยำดอกก็เก็บเอาดอกมันเก็บหมากมันมาแกง
หมากมันก็แซ่บอ่ะ
โอ้ยแซ่บดอกมันแห้งแซ่บเลย แต่ดอกมันแค่
ที่มันคือรส นึ่งผักแล้วก็แซ่บๆ เนาะ ผักนิล ผักตำลึงก็ได้เนาะ
ผักบั่วมันลวกแซ่บ แซ่บ มันจะขม
เป็นสองชนิด เป็นสองชนิดแล้วผักบั่วเนาะ ชนิดหนึ่งมันจะเป็น มีขนเนาะ มันจะมีคายๆ นะ แต่ชนิดหนึ่งเกลี้ยง คลิปนี้น้องต้อยก็อิ่มแล้วเด้อพี่น้อง น้องต้อยก็สิลาพี่ลาน้องไปแล้วเด้อ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามน้องต้อย คำม่วนแหน่เด้อจ้า แล้วก็น้องต้อยก็ขอบคุณ FC ทุกคนเด้อที่ติดตามน้องต้อย แล้วทุกคอมเมนต์เด้อ น้องต้อยก็ขอบคุณเด้อ ถ้าบ่มี FC น้องต้อยก็บ่มีวันนี้เนาะ ต้อยก็ขอบคุณจากใจเด้อ FC ทุกคนเด้อ
แม่เฒ่าก็ขอบอกขอบใจเด้อ แม่เฒ่าก็อิ่มแล้ว กินข้าวก็ลำลาเด้อ
ลำลาพาจากเด้อ พ้อกันคลิปหน้าเด้อ
กันคลิปหน้าพุ้นละ
บาย